นันทนาการคือวิถีชีวิต สวัสดีค่ะน้องๆ ดิฉันชื่อนางสาวสมัญญาผลวาดนะคะ รหัส 63115239123 ชั้นปีที่ 3 สาขาวิทยาศาสตร์คณะครุศาสตร์ค่ะ ในหนึ่งวันเราทำอะไรกันบ้าง น้องๆทำอะไรกันบ้างคะ ตื่นนอน กินข้าว อาบน้ำ ไปโรงเรียนใช่ไหมคะ หรือว่าจะเป็นอ่านหนังสือ เล่นเกม ทำการบ้าน นี่ก็คือกิจกรรมนันทนาการทั้งหมดเลยนะคะ เรามาดูความหมายนันทนาการกันค่ะ ก็คือกิจกรรมสมัครใจทำในยามว่าง เพื่อให้เกิดความเพลิดเพลิน ผ่อนคลาย ความตึงเครียด ทั้งร่างกายและจิตใจ การเล่นและความสนุกสนานค่ะ นันทนาการแบ่งได้ 11 ประเภทด้วยกันนะคะ งานศิลปะหัตถกรรม งานฝีมือหรือสิ่งประดิษฐ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการถักไหมพรม การพับกระดาษ การวาดรูปค่ะ 2. เกมและกีฬา เป็นกิจกรรมที่สนุกท้าทาย เสริมสร้างการเคลื่อนไหว เช่น การเตะฟุตบอล การออกกำลังกาย การว่ายน้ำค่ะ 3. การเต้นรำ การเคลื่อนไหวร่างกายให้เข้าจังหวะ เช่น การรำไทย เต้นบัลเล่ต์ 4. การละคร เป็นกิจกรรมที่ให้ความบันเทิง เช่น การดูภาพยนตร์ การดูละครใบ้ การเล่นละครเวที 5. งานอดิเรก เป็นกิจกรรมที่สามารถเลือกได้ตามความสนใจ ทั้งประเภทสะสม การกระทำ หรืองานสร้างสรรค์ เช่น การจัดแจกัน การสะสมสแตมป์ หรือการทำอาหารค่ะ 6. ดนตรีและการร้องเพลง กิจกรรมที่ให้ความบันเทิง เป็นการผ่อนคลายความเครียด เช่น การร้องเพลง การเล่นกีตาร์ การฟังเพลง 7. กิจกรรมกลางแจ้ง และกิจกรรมนอกเมือง เป็นกิจกรรมนอกสถานที่ทำให้ได้เรียนรู้และได้ใกล้ธรรมชาติได้พักผ่อน เช่น ปั่นจักรยาน การแคมปิ้ง การไปเที่ยวทะเล 8. วรรณกรรม เป็นกิจกรรมส่งเสริมให้บุคคลพัฒนาทักษะความรู้อย่างสร้างสรรค์ การโต้วาที การเล่านิทาน การอ่านหนังสือพิมพ์ 9. กิจกรรมทางสังคม เป็นกิจกรรมที่กลุ่มคนในสังคมร่วมจัดขึ้น เกิดความสัมพันธ์อันดีต่อกัน เช่น การแต่งงาน งานบวช งานวันเกิด กิจกรรมพิเศษทางเทศกาลต่างๆ เป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นในโอกาสพิเศษ หรือกิจกรรมจัดขึ้นตามประเพณีและวัฒนธรรมค่ะ เช่น วันปีใหม่ วันสงกรานต์ วันลอยกระทง หรือเทศกาลต่างๆ 11. การบริการอาสาสมัคร เป็นกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม เช่น การบริจาคโลหิต การเป็นจิตอาสาสมัคร